เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาจัด tier list เกม Hungry Shark Evolution นั่นเอง มันคือฉลามที่เป็นฉลาม normal หรือว่าฉลามทั่วไปนะ อันนี้ผมยังไม่ได้จัดรวมถึงฉลามพวกฉลามพิเศษนะ ก็คือจะมาจัดอันนี้ก่อนเดี๋ยวส่วนฉลามพิเศษเดี๋ยวตามมาทีหลังแน่นอนทุกคน เอาละงั้นเรามาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกกันเลยเอ้ยก่อนจะเริ่มนี่เราขอจัด <laughs> ผมขอจัดตัวให้มันแบบว่าตามเกมก่อนแล้วกันว่าอันไหนไซส์เล็กอันไหนไซส์ใหญ่นะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ผู้เข้ารอบประกวดหรือว่ารอบชิงในการชิงแชมป์ฉลามที่เก่งที่สุดนั่นเอง โดยคนจัดก็คือผม <laughs> เรามาเริ่มกันตัวแรกเลย ตัวนี้เป็นฉลามเริ่มต้นที่ทุกคน จะต้องเคยเล่นมันนั่นเอง เพราะว่ามันคือตัวแรกเลยที่เกมให้เราฟรี โดยที่เราไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อนะมาเป็นตัวนี้กัน ตัวนี้ความสามารถพิเศษก็คือไม่มีนะฮะ <laughs> ก็แค่ได้กิน กินได้เป็นบางตัว ก็คือกินพวกปลาซิวปลาเล็กอะกินได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าปลาใหญ่ขึ้นมาอย่างพวกฉลามสิงโต เอ้ยไม่ใช่ฉลาม ปลาสิงโตนี่ก็มันก็ไม่สามารถกินได้นะ ก็ผมขอให้สักไข่นี่แล้วกัน เพราะว่ามัน อ่อนแอจริงๆ ไปเลยไข่นี่ ต่อไปไม่รอช้าตัวต่อมาเป็นฉลามตัวที่2ส่วนชื่อผมจำชื่อมันไม่ได้ แต่ว่าหลักๆความสามารถมันก็คือมันว่ายน้ำเร็วกว่าตัวแรกนะอ่ะแต่ตัวนี้ใหญ่กว่าอ่ะตัวแรกใหญ่กว่า แต่ว่าตัวเนี้ยแต่ว่าประเด็นคือตัวนี้ต้องซื้อนะครับผมก็คือถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้คุณต้องเก็บเงินในจำนวน 2,000 บาทนะในการซื้อมันนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้ความเก่งมันเนาะ ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าไม่เอาใครนี่แล้วกันนะ <laughs> ต่อมาเป็นฉลามหัวค้อนแหมผมจะจัด tier list ตัวนี้ยังไงดีวะ มันมีความสามารถพิเศษก็คือเอาค้อนไปทุบคนอื่นเขาแต่ว่า ไม่มีเลยมันไม่มีอะไรดีเลย นอกจากค้อนเสน่ห์มันคือแฟชั่นในการเล่นเกมนี้ ของฉลามหัวค้อน ซึ่งมันไม่มีอะไรดีเลย แต่มันเก่งขึ้นนะ มันเก่งกว่าอีก2ตัวนี้แน่นอน แต่ว่าความเก่งใช้ได้ไปไม่อยากให้มันอยู่เยอะมากจนเกินไปนะ เพราะว่าตัวข้างหลังมันมีแต่ตัวที่แบบค่อนข้างที่จะ overpower ตัวต่อมาเป็นฉลามเสือเก่งนะ แต่มันเก่งขึ้นกว่าพวก3ตัวนี้อยู่แล้วไง เพราะว่ายิ่งไซส์ใหญ่มันก็ยิ่งเก่ง แต่ว่า ไอ้คำว่าไซส์ใหญ่ยิ่งเก่ง มันจะใช้กับพวกฉลามตัวใหม่ๆไม่ได้เลยเว้ย มาต่อมาก็จะเป็นฉลามขาว ฉลามขาว โอเค มันเก่งนะ ผมว่า มันเก่งนะ แต่ว่าอยู่หน้าฉลามเสืออยู่แล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมามันคือเข้าสู่จุด peak ที่ทุกคนอยากได้มากกันในช่วงนั้นเว้ยประมาณ 10 ปีที่แล้วเว้ย ก็คือฉลามเมกาโลดอนนั่นเอง เป็นฉลามที่ทุกคนหลายๆคนประมาณ 90% ของเกมนี้อยากได้กันมาก สมัยนั้น แต่มันเก็บหูใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย แต่มันเก่งที่สุดณตอนนั้นและเป็นฉลามที่โคตรจะเท่แล้วก็กินง่ายมาก บอกเลยว่าความเก่งเหรอ เอาไป เอาไปเก่งนะ เพราะว่าไอตัวที่เหลือไม่มีแต่ตัวเก่งๆ เพราะฉะนั้นแล้วเอาไปเก่งนะก่อนแต่ว่าอยู่ข้างหน้านะบอกไว้ก่อน ก็คือต่อมาเป็นฉลาม มันจะเรียกมันคือฉลามเหรอ จะเรียกมันอะไรดีวะ มันคือ <laughs> มันคือปลาดึกดำบรรพ์ที่มาต่อจากฉลามเมกาโลดอนอ่ะก่อนจะไปตัวเนี้ยผมขอพูดถึงเมกาโลดอนก่อนก็คือเมกาโลดอนความสามารถพิเศษที่เพิ่มมาจากตัวก่อนๆก็คือมันสามารถที่จะกินระเบิดได้ อันเนี้ยคือจุด peak ที่ทำให้หลาย ๆ คนอยากได้มันเว้ย เออมันเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยก่อนจะเมกาโลดอนไม่มีตัวไหนที่สามารถที่จะกินระเบิดได้เลย ก็คือโดนระเบิดก็ต้องแบบก็ต้องเจ็บ หรือไม่ก็ต้องแบบว่าซื้อเกราะป้องกันระเบิดอ่ะแล้วก็สามารถกินแมงกะพรุนได้ด้วยได้ทุกชนิดของเกมนี้ ต่อมาเป็นตัวนี้อ่ะฉลามดึกดำบรรพ์ตัวนี้เพิ่มความสามารถพิเศษ ทุกอย่างแม่งเหมือนเมกาโลดอนหมดเลย แต่ความแตกต่างมันก็คือ มันสามารถชนเรือดำน้ำได้ภายใน one shot อ่ะเข้าใจไม่ผิด ทุกคนจะต้องเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรือดำน้ำของเกมนี้ ก็ตัวนี้เลยรับจบมันชนได้ทุกประเภทของเรือดำน้ำเกม Hungry Shark Evolution นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเก่งนะอยู่ดีเพราะ เฮ้ยตัวที่เหลือมันเก่งกว่า ต่อมาเป็น Snappy Shark Snappy Shark นี่ไม่ได้เด่นอะไรมาจากตัวฉลามไอ้ Big Daddy เลยนะ มันแค่เพิ่มความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวของมัน แล้วก็สามารถเดินบนบกได้ อ่ะ ความเก่ง อันนี้ผมขอให้แม่งเก่งไปที่ 5 ดาวเลยกัน เพราะว่ามันค่อนข้างจะอัปเกรดจากฉลามสมัยก่อนละอ่ะ ประมาณนี้ ต่อมาเป็นฉลามที่มาต่อจาก Mister Snappy ใช่ปะมันชื่อนี้ใช่ไหมมันก็คือฉลามอารัน ซึ่งไอฉลามตัวเนี้ยอารันตัวเนี้ยความสามารถพิเศษมันก็คือตรงหางมันอะหางมันจะเป็นลูกตุ้ม แล้วเวลาเป็นหางมันสัมผัสกับตัวอะไรในเกมเนี้ยหรือว่าพวกปลาปลามันจะทำการ stun เออ นี่คือความเก่งของมัน แต่มันก็ต้องแลกมากับการที่เวลามันกินนะทุกคน มันกินยากมาก มันกินแบบโอ้โห กว่าจะกินได้ คือปากมันเล็กก็ไม่ได้เล็กนะ แต่ว่ากว่าจะกินได้แต่ละทีอ่ะ คือแบบไม่รู้มันเป็น bug ของเกมหรืออะไรนะ ผมโคตรเกลียดเลยเวลาตอนเล่นมันอ่ะ คือกินแล้วมันหงุดหงิด เออ ความรู้สึกมันหงุดหงิดกว่าพวกแบบเมกาโลดอนหรือว่า Snappy Shark อะไรเงี้ย คือ Big Daddy ยังกินดีกว่าเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ผมให้มันเก่งนะ <laughs> ถึงมันจะดูเท่ก็เหอะ แต่ว่าเก่งนะ นะ โอเค ต่อมาเป็น โอ้โหอันนี้ยิ่งหนักเลย ไม่อยากพูดตัวนี้อยู่เพิ่งเล่นไป มันก็คือ โมบี้ดิก <laughs> ตัวนี้แพงแพงที่สุดตั้งในฉลามก่อนๆคือแพงสุดตัวนี้ และเป็นฉลามที่กินได้เยอะที่สุดในฉลามทั้งหมดที่อยู่บนตาราง เออ แต่ว่าความเก่งมันก็คือ มันคล้ายๆอารันเลย แต่ว่าเปลี่ยนจากตรงหางมาเป็นตรงหัวแทน เอา stun มาอยู่บนหัว เวลามันกด boost อะตรงหัวมันจะมีน้ำพุ่งออกมา ซึ่งเวลาตรงน้ำตรงนั้นอะถ้ามันไปชนกับปลาปลามันจะ stun เออ แค่นั้นเอง ความเก่งมัน และประเด็นคือ แม่งหนักกว่าไอ้ตัวนี้แม่งกินโคตรยากเลยตัวนี้ ใครเคยเล่นมันบ้าง จะรู้สึกว่ามันกินยากแบบยากโคตรๆอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วแม่งกากมากเลยนะ ผมให้แบบ ถ้าไม่ติดเรื่องมันได้กินได้เยอะกว่า ผมไม่ให้อยู่บนหลัง Big Daddy หรือว่าเมกาโลดอนได้เลยนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นตัวใหม่เนาะ ก็ให้มันเก่งนะแล้วกัน มันก็ไม่ใช่ใหม่นะ ก็ใหม่ ไม่ใหม่อ่ะ เก่าแล้วเป็นปีหลายปีอยู่เหมือนกัน ต่อมาเป็นตัวนี้ความเก่งมันก็เก่ง เก่งมากกว่าเดิม เพราะว่ามันกินได้เยอะอะคืออย่างน้อยมันก็ไม่ได้แบบว่ากินตะกุกตะกักเหมือนตัวก่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเอาไป 5 ดาว ต่อมาเป็นเนสซี่ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เกมนำเสนอโดยการใช้ พลังวิเศษเว้ย คือมันสามารถที่จะ warp ได้ เนสซี่สามารถ warp ได้ นั่นแหละทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่แบบจุดประกายของคนที่เลิกเล่นไปแล้วกลับมาเล่น เพราะมันมี skill เสริม แต่ว่าความเก่งผมก็เอาไป 5 ดาวเนาะ เอาไป 5 ดาว <laughs> เพราะว่ามันว้าวนะการ warp ได้อะแต่ว่าเดี๋ยวเจอตัวกันหลังๆคือสุดจริงเว้ยอ่ะไอพวกเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่นับตัวที่แบบว่าเป็นร่าง evolution นะ ถ้าเป็นร่าง evo อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งก็คือจะมาจัด tier อีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ขอจัด tier list พวกนี้ก่อน ต่อมาเป็น ทุกคนน่าจะรู้กันดี เขามีนามว่าชาจิล่านั่นเอง ซึ่งชากิล่าตัวนี้ ผมบอกเลยว่าโคตรเก่ง พูดจริง ๆ คือมาต่อมาหลังจากไนซี่ แต่ ค่อนข้างเก่าแล้ว แต่คือผมเรียกว่าไม่มันสามารถที่จะอยู่เทียบเท่ากับพวกตัวที่มาล่าสุดได้เลยอะคือมันเก่งมากโดยเฉพาะ laser beam มันแบบเวลาฉีดทีเนี่ยโอ้โหอะไรอย่างกับล้าง map อะคือแบบทั้ง map คือแบบหาย หายกระจุยบอกเลยตัวนี้ แล้วยิ่งเป็นร่างอีโวนะ เป็นแบบแมกมาจีร่านะ โอ้โห คุณ ก็คือเรียกว่าตัวทำแต้มในเกมนี้ไม่มีใครไปชิงมันได้ ผมให้ไปเลยพระเจ้าตัวนี้พูดจริงๆ พระเจ้าเก่งมากอ่ะแล้วหลังจากที่เกมแม่งทำตัวเก่งจนเกินไปเว้ย หลังจากนั้นเกมก็ได้ออกตัวใหม่มา เป็นตัวนี้ ตัวนี้ความสามารถพิเศษมันก็คือการดูดนั่นเอง เอ๊ะส่วนชื่อผมจำไม่ได้จำได้แต่ความสามารถมันใช้ มันทำหน้าที่เหมือนไอเอาอาวุธอุปกรณ์หนึ่งที่มันราคา120,000เหรียญอะเออของเกมนะที่มันเวลาติดอะมันสามารถที่จะดูดได้ แต่ว่า มันทำมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ ซึ่งถ้าถามความเก่งถ้าเทียบกับชาคิร่าบอกเลยว่า โอ้โห เทียบชั้นกันไม่บ่ได้ เพราะฉะนั้นเอาไป 5 ดาว เป็นการทำตัวละครที่แพงกว่า แต่ เอ้ย ผมจำไม่ได้ว่ามันแพงกว่าหรือว่าราคามันเท่ากันนะ อะ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ใหม่กว่าแต่กากกว่านั่นเอง ต่อมาเป็นตัวนี้ตัวนี้ทุกคนจะว้าวมาก เป็นคาเคนเกมได้ออกคาเคนมาทุกคนที่แบบว่าอะ จากที่แบบว่าเลิกเล่นกันไปก็จะโหลดกลับมาเล่นนะอะโหลดกลับมาเล่นเพื่อที่จะเอาคาเคนนั่นเองก็คือเป็นตัวที่ว้าวมาก เพราะว่ามันเป็นการดีไซน์ แหวกแนวไปเลยจากเกมเนี่ย คือตอนแรกอะชากิล่าว่าแหวกแล้วแต่คาเคนนี่แหวกกว่า เอาปลาหมึกมาเลยอะเออ เอาปลาหมึกมาให้เล่นอะ นั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยความเก่งมันเก่งนะ แต่ก็ยังไม่เท่าชาจีราเท่าไหร่ แต่ความสามารถที่แบบผมว่าแม่งโกงจัดๆตรงที่เวลามันมีโกลัดอะมันจะทำการ spin ตัวหรือว่าหมุนตัวเองอะแล้วมันจะกวาดเรียบในละแวกนั้นเลยเว้ย เพราะฉะนั้นแล้ว พระเจ้าแต่อยู่หลังชากิร่าไว้ก่อนนะ ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆชาคิร่าเลยคือการฉีดเลเซอร์ แต่เป็นเลเซอร์สองแง่งอะเป็นฉีดเลเซอร์แบบว่าใหญ่ ยาวๆเลยเว้ย เออ ซึ่งความเก่ง ก็เก่งดีนะ ก็เก่งดี แต่ว่าเงื่อนไขมันยากไปหน่อยก็คือผมเกลียดตรงเงื่อนไขมันที่ว่ามันต้อง Go Rush ก่อนถึงมันจะมีเลเซอร์ออกมา แต่อย่างชาคิร่าเนี่ยมันเก็บแต้มแล้วมันกดได้เลย มันเก็บ point ในการกด skill แล้วมันก็กดได้เลยตามใจชอบ แต่อย่างนี้มันต้องใช้ Go Rush ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วพระเจ้าแต่ว่าผมให้อยู่หลังคาเคนด้วยอะต่อมาหลังจากที่โดนบ่นกันมาเยอะแล้ว เกมได้ทำการออกตัวนี้มาบีฮีมอสนะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วซึ่งมันเป็นตัวที่เท่มาก มันออกมาในช่วงตอนที่คิงตอนช่วงที่แบบว่าหนังกำลังบูมๆเลยหนังแบบว่าหนังก็อดซิลล่าปะทะคิงคองอะไรเงี้ยบีฮีมอสเป็นตัวที่เก่งมาก เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นตัวเนี้ยแต่ว่าเป็นร่างอัปเกรดของไอตัวสองแง่งอ่ะ <laughs> ขอเรียกสองแง่งวันนะผมจำชื่อมันไม่ได้ ก็เรียกมันคือฉลามดาบแล้วกัน ก็คือเก่งเก่งเหมือนเป็นการเอาฉลามดาบมาอัปเกรดให้มาเป็นบีฮีมอสเว้ยบีฮีมอสความสามารถพิเศษแม่งมีสองอย่างหลักๆก็คือการฉีด laser beam เวลามัน Go Rush กับอีกอันนึงก็คือ เวลากด skill มันอะตอนอยู่บนบกมันจะเป็นอุกกาบาตลงมาเออมันจะเรียกอุบาตลงมาเลยเว้ยแบบถล่มปูพรมนั่นแหละ <laughs> ถ้าใครเคยดูนะ ก็จะประมาณนั้นเลยเว้ยแต่ว่าเวลามันกด skill ตอนที่อยู่ในน้ำมันจะเป็นการดูดสร้างหลุมดำในการดูดทุกอย่างแถวๆนั้นเข้าไป ซึ่งเก่งมาก ซึ่งตัวเนี้ยผมมองว่ามันเก่งกว่าชากิร่าอีกนะ ถ้าไม่ได้เอาชากิร่ามาอีโวอะเอาไปเลย ผมให้แม่งเก่งกว่าชากิร่าธรรมดาอีกซะอีก ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายอันนี้เลยตัวล่าสุด ล่าสุดของเกมนี้ที่เป็นฉลามทั่วไป มันก็คืออย่าเรียกว่าฉลามทั่วไปต้องบอกว่าอะไรฉลามหลักใช่ปะเออฉลามตัวหลักตัวละครหลักมาส่วนตัวเนี้ยบอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะโคตรโหดฉลาม ชาร์กนาล็อกนั่นเอง ซึ่งมันสามารถเรียกสายฟ้า วน loop รอบตัวเองได้อะโกงปะล่ะเออแล้วเวลาผมจะทำแต้มหรือว่าจะแข่งแต้มกับใครอะยังไงตัวนี้ก็คือเป็น choice แรก ๆ ที่ผมจะเลือกเอามันมาเล่นอะเออเพราะฉะนั้นแล้วเอาไปเลย พระเจ้ามันคือพระเจ้าของเกมนี้ณตอนนี้ถ้าไม่นับรวมร่าง EVO ถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนอดีก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับทุกคนแบบว่าตัวนี้มันเก่งกว่าหน้าไหนผมว่าตัวนี้มันเก่งกว่าสามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์โอเคทุกคนก็ถ้าใครแบบว่าคิดว่ามันมีตัวไหนที่แบบว่าผมพูดไม่หมด ความสามารถมันผมพูดไม่หมดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว